เชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนที่ติดตามเกม Apex Legends อยู่ในตอนนี้ คงจะรู้กันดีว่าการอัปเดต patch ครั้งใหญ่ล่าสุด คงจะหนีไม่พ้นการ rework ตัวละครกันอย่างยกใหญ่ถึง 10 ตัวละครด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Wraith ที่พลิกโฉม skill tactical ของเขา หรือจะเป็น passive ใหม่ของ Lifeline ที่สามารถปล่อยโดรนออกมาชุบเพื่อนของเราได้อย่างง่ายดาย และวันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคอย่างหนึ่งซึ่งถือว่ามีประโยชน์มากๆ แต่แน่นอนคนอย่างผมต้องแฝงความไร้สาระเข้าไปด้วย ซึ่งสิ่งที่ผมจะมาแชร์ไม่ใช่เทคนิคของ Wraith และ Lifeline แต่เป็น jump pad ของ Octane เพราะในซีซั่นนี้อย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับ เขาได้ปรับ jump pad ให้กระโดดได้ถึง 2 ครั้งด้วยกัน แต่ทีนี้การใช้งาน jump pad ของ Octane สามารถใช้งานได้หลายรูปแบบมากๆ และนั่นเป็นที่มาของวันนี้ที่ผมจะมาสอนครับ และก็เหมือนเดิม หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ อย่างแรกครับ เพื่อนๆทุกคนคงรู้กันดีอยู่แล้วว่า jump pad เนี่ยมันสามารถกระโดดได้ถึง 2 ครั้ง ซึ่งผมจะไม่ขอสอนและลงรายละเอียดเท่าไหร่นัก เพราะมันธรรมดาเกินไป แต่ผมมีอยู่ 3 เทคนิคที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆทราบกันครับ เทคนิคแรก Super Jump Super Jump ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตำนาน หรือพูดได้ว่าอยู่คู่ช่องของผมมาอย่างยาวนานมากๆ ซึ่งผมทำมาตั้งแต่ตอนที่ Octane มาใหม่ๆ ซึ่งเทคนิคนี้นะครับ จะใช้แค่จังหวะและปุ่มกระโดดของเพื่อนๆเท่านั้น ฟังอีกครั้งนะครับ จะใช้แค่จังหวะและปุ่มกระโดดเท่านั้น โดยวิธีทำของมันจะต้องกดกระโดดในจังหวะที่เราสัมผัสกับ jump pad ทันทีครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกให้นึกถึงเทคนิค Pathfinder ครับ ที่พอเวลาเราจะดึงพื้นให้ไปได้ไกลเนี่ย เราต้องกดกระโดดในจังหวะที่ grab hook เนี่ยถึงพื้น ถ้าใครไม่เคยทำแบบนั้น ดูวิธีผมสาธิตดีๆครับ ในจังหวะที่เราสัมผัส jump pad ปุ๊บ ให้ทำการกดกระโดดทันที ไม่ว่าจะเป็น space bar ของเพื่อนๆ หรือลูกกลิ้งเมาส์ แล้วแต่คนที่ปรับครับ แต่ผมขอเคลมนิดนึงแล้วกัน การใช้ลูกกลิ้งเมาส์มีโอกาสที่จะทำให้ติด super jump ง่ายกว่า space bar ครับ และที่สำคัญถือว่าเป็นกฎใหม่ของ super jump เลยก็ว่าได้ เมื่อเราใช้งาน super jump ไปแล้ว จะทำให้กระโดดอีกครั้งไม่ได้ จะเรียกได้ว่ามันคือ double jump แบบเร็วๆก็ได้นะครับ เทคนิคที่ 2 Unlimited Jump เรียกได้ว่าไม่สอนไม่ได้จริงๆครับ เพราะทุกครั้งที่ผมทำใน stream จะต้องมีเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามามากว่า เฮ้ยพี่ทำแบบตะกี้ยังไงครับ เฮ้ยพี่ครับ ไอที่พี่ทำตะกี้มันคืออะไรครับ ถึงเวลาแล้วครับ ที่ผมจะมาแชร์เทคนิคนี้แบบจริงๆจังๆสักที ส่วนเหตุผลที่ผมไม่ยอมออกมาแชร์ในตอนแรกนะครับ เพราะกลัวว่ามันเป็นบั๊กของเกม และจะเกิดประเด็นดราม่าต่างๆ นานา ซึ่งผมเนี่ยไม่อยากเข้าไปพัวพันกับดราม่านั้นๆ แต่พอเวลาผ่านไปทาง Apex Legends ไม่ได้เอามันออก และการที่เราใช้ก็ไม่ได้ทำให้เราโกงไปกว่าใครนั่นเองครับ เพียงแต่ทำเพื่อความขำขันกับเพื่อนร่วมทีมเท่านั้น โดยวิธีทำของมันก็เหมือนกับแบบแรกเลยครับ ใช้แค่จังหวะและปุ่มกระโดดเท่านั้น โดยวิธีทำของมันคือเมื่อเราใช้ jump pad เสร็จแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบ double jump หรือ super jump พอตัวละครเราตกถึงพื้น ให้ทำการกดกระโดดครับ มันจะเหมือนมีพลังของ jump pad อยู่นิดหน่อย จะทำให้เราเด้งสูงกว่าปกติ ซึ่งแตกต่างจากตอนกระโดดครับ และแน่นอนชื่อของมันบอกอยู่แล้วว่าเป็น Unlimited ใช่ครับทำได้ไม่มีจำกัด แต่เพื่อนๆก็ต้องกะจังหวะให้ถูกต้องด้วยนะครับ เทคนิคสุดท้าย High Jump เทคนิคนี้เป็นเทคนิคสุดท้ายที่อยากจะแชร์ครับ เพราะมันสามารถประยุกต์ใช้ได้กับทุกอย่างจริงๆ ความหมายของมันก็ตรงชื่อตรงตัวเลยครับ High Jump กระโดดสูง ซึ่งมันจะสูงกว่าทั้งสองแบบแรกมากๆ เพราะมันจะเป็นการกระโดดแบบแนวดิ่งล้วนๆ ไม่มีระยะทางข้างหน้ามาเกี่ยวข้องเลยครับ โดย basic จริงๆแล้ว มันมาจากการที่ออกเทนเนี่ยปา jump pad ลงบนขาของ Legend มันจะทำการกระโดดอยู่กับที่ นี่แหละครับที่ผมเรียกว่ากระโดดแนวดิ่ง แต่สิ่งที่ผมจะแชร์มีอยู่ 2 แบบด้วยกันครับ แบบแรกคือตามปกติแล้ว การที่จะกระโดด jump pad ไปได้ในแบบแนวดิ่งนั้นจำเป็นจะต้องให้ออกเทนวาง jump pad บนขาเราถูกต้องไหมครับ แต่สิ่งที่ผมจะแชร์คือไม่ต้องทำแบบนั้นครับ ไม่ว่า jump pad จะอยู่ตรงไหน เราสามารถจะกระโดดแนวดิ่งได้ โดยการเดินไปใกล้ๆ jump pad ครับ แล้วกดต่อย ไม่ว่าจะเป็นคีย์ลัด V หรือการเก็บอาวุธแล้วคลิกซ้ายก็ได้ ยังไงก็ได้ครับ ขอให้ระยะมันพอดีกัน มันก็จะออกมาในรูปแบบที่เหมือนกับว่าเราเนี่ยถูกปา jump pad ใส่ขาแล้ว โดยในที่นี้การกะระยะเนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันครับ อันนี้ฟังให้เข้าใจนะครับ ถ้าเราอยู่ไกลแล้วเราต่อยมันจะลอยบน jump pad เพียงแค่ครั้งเดียว แต่ถ้าเราขยับไปใกล้อีกนิดนึง มันจะกลายเป็นว่าเราจะเด้งหรือลอยบน jump pad ตลอดเวลานั่นเองครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วสงสัยไหมครับ ว่ามันมีประโยชน์ยังไง มาเข้าสู่ส่วนที่ 2 กันครับ เมื่อทุกคนเข้าใจวิธีทำแบบแรกแล้ว และทำกันเป็นหมดแล้ว อย่าลืมนะครับ เทคนิคแรกที่เราสอนไป super jump หรือการใช้ double jump แบบกระทันหัน สามารถใช้ได้กับเทคนิคที่ 3 ของเราด้วยครับ ซึ่งนั่นจะทำให้เรากระโดดสูงมาก สูงแบบที่สูงที่สุดแล้วจริงๆในเกมนี้ ยกเว้นบอลลูนนะครับ อันเนี้ยไม่นับ ส่วนวิธีทำง่ายมากครับ เพียงแค่เรากดกระโดดในจังหวะที่ตัวเราสัมผัสกับ jump pad แค่นี้เองครับ มันเหมือนกับเทคนิคแรกที่ผมได้บอกไปข้างต้น และย้ำกันอีกครั้งนะครับ ย้ำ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 กันไปเลย ทั้ง 3 เทคนิคนี้ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนใช้ scroll เมาส์ในการกระโดดแล้วก็ลองใช้มันร่วมกับเทคนิคที่ผมบอกครับ มันจะกดง่ายกว่า Space Bar เอามากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความถนัดของเพื่อนๆด้วยนะครับ ทีนี้สิ่งที่จะตามมาต่อไปในหัวของเพื่อนๆคืออะไรครับ เทคนิคที่ผมแชร์ไปนั้น จะใช้ในสถานการณ์ไหน และเทคนิคไหนเหมาะมากกว่ากันในการใช้งาน ผมจะขอชี้แจงแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ นั่นคือแบบ Super Jump และแบบ High Jump ส่วน Unlimited Jump ปล่อยมันไปครับ เพราะมันเอาไว้แค่สนุกกับเพื่อนๆร่วมทีมของเราแค่นั้นเอง โอเคครับ ผมจะพูดให้ฟังแบบคร่าวๆก่อน ให้เพื่อนๆเห็นภาพ และเดี๋ยวจะมีตัวอย่างสาธิตในแบบจริงกันให้ดูนะครับ มาพูดถึง Super Jump กันก่อน Super Jump จะได้ความสูงที่มากกว่า Double Jump ครับ แต่ระยะทางที่ได้ Double Jump เนี่ยจะได้มากกว่า ทีนี้ Super Jump ใช้ตอนไหน ฟังดีๆนะครับ ผมจะแบ่งเป็นแบบนี้ก่อน แกน Y คือความสูง และแกน X คือระยะทาง ซึ่งเจ้า Super Jump เนี่ยจะได้ทั้ง2อย่างมาเท่าๆกันครับ จะเรียกได้ว่าเป็นกราฟพาราโบลาคว่ำก็ได้ ซึ่งแน่นอนวิธีใช้ของมันคือการขึ้น high ground แต่พื้นที่ที่จะไป high ground นั้นจำเป็นต้องใช้ระยะทาง ยกตัวอย่างให้เห็นภาพจาก footage นี้เลยนะครับ เราวาง jump pad ให้ห่างจากตัว high ground และจากนั้นทำการ super jump ครับ แค่นี้เอง นี่คือสถานการณ์ที่ต้องใช้ super jump ครับ ทีนี้เรามาดูแบบ high jump กันบ้าง high jump จะแตกต่างจาก super jump โดยสิ้นเชิงครับ เพราะเราจะได้แค่ความสูงเท่านั้น หรือถ้าเทียบจากกราฟก็คือได้แค่แกน y เท่านั้น ส่วนระยะทางในแกน x ไม่ได้เลยครับ แล้ววิธีใช้งานล่ะ footage มา นี่ครับ มันเอาไว้ใช้งานสำหรับกรณีที่เราต้องการขึ้นไปที่ High Ground แต่ในกรณีนี้เราไม่ต้องการระยะทางจากแกน x แต่ต้องการเพียงแค่ความสูงเท่านั้น ซึ่ง High Jump ตอบโจทย์ครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วสับสนกันบ้างไหมครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย jump pad ที่เราวางหรือที่ศัตรูวาง บางทีมันไม่ได้ดั่งใจเรา มันอาจจะวางชิดเกินไปทำให้ super jump ไปแล้วติด ก็เลยเกิดเทคนิคที่ชื่อว่า High Jump เข้ามา หรือแม้แต่ High Jump ถ้าเราใช้ไกลไปจากตัว High Ground มันก็ใช้งานไม่เต็มประสิทธิภาพ หรือใช้งานแล้วขึ้น High Ground ไม่ได้อยู่ดีครับ โอเค หลังจากที่ฟังผมบ่นมาอย่างยาวนาน และแล้วก็มาถึงช่วงที่ผมจะมาแชร์การใช้งานจริงๆ บนแผนที่เล่นจริงๆแล้วนะครับ โดยผมจะสาธิตทั้งแบบ super jump และแบบ high jump ทั้งสองแบบนี้ใช้งานแบบไหนถึงดีกว่ากัน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการใช้งาน jumppad ในหลายรูปแบบ จริงๆแล้วมันยังมีอีกหลายจุดมากๆ ที่ผมไม่ได้ยกตัวอย่างมา เพราะกลัวว่าจะซ้ำจำเจ และทำให้คลิปนานจนเกินไป และถ้าเพื่อนคนไหนสนใจ หรืออยากได้เทคนิคอะไรเพิ่มเติม ลองคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ หรือถ้าเกิดกลัวว่าคอมเมนต์มาแล้ว มันจะซ้ำกับสิ่งที่ผมเคยทำลองเข้าไปดูใน playlist ที่ชื่อว่าเทคนิคเกม Apex Legends ดูก่อนได้ แต่ถ้าไม่มีจริงๆ ก็คอมเมนต์ให้ผมรับรู้ได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนคนไหนชอบอะไรดีๆ แบบนี้ อยากสนับสนุนผมทำได้ง่ายจริงๆครับ เพียงแค่กดไลค์ กด sub และเข้ามารับชมผมผ่าน stream สดบน YouTube เวลา 2 ทุ่มครึ่งทุกวัน แค่นี้เองครับ ก็จะเป็นการสนับสนุนผมมากๆแล้ว แล้วถ้าเกิดใครดูมาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ดูกันจนจบ คลิปหน้าผมจะมาแชร์เทคนิคอะไร อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ